ความมีขึ้นแห่งภพ แม้มีอยู่ชั่วขณะก็น่ารังเกียจ ภิกขุทั้งหลาย คูถแม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย มูดแม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย น้ำลายแม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย หนอง แม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ ภิกขุทั้งหลาย โลหิต แม้นิดเดียว ก็เป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือเดียว ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้